คืนนี้เป็นคืนแรกที่ผมย้ายขึ้นมาอยู่ที่นี่ เรามาฉลองกันหน่อยดีไหม มาดิ ถือเป็นการ
นี่เธอทำอะไรอ่ะ
คุณก็น่าจะรู้อยู่ว่าผมทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อย
พี่อาตาคะ นี่มันเพลงที่คุณปรเมศเล่นในงานแต่งงานนี่คะ ใครเล่นอ่ะ
นางปิ่นหรือปะ อ้าว ปิ่น ปิ่น ถ้าเธอไม่ได้เล่นแล้วใครเล่นอ่ะ
เฮ้ย ผีคุณปรเมศเล่นเหรอ
แม่
คุณท่านคงไม่อยากให้คนเนรคุณเข้ามาอยู่ในบ้าน
พ่อคงรับรู้ แล้วก็คงจะไม่ยอมให้คนชั่ว มาทำอะไรเร็วๆในบ้านพ่อแน่
ไร้สาระนะ
ก็รอดูแล้วกัน
ไปดีกว่าไหมอ่ะไปดีกว่าไปไปสิไปเร็วไปด้วยกันเนี่ยแหละ
ป้าก็ไปก่อนสิ
ฉันบอกแล้วว่าฉันจับตาดูแกอยู่แต่แกก็ยังกล้าทำแบบนี้อีกไม่นานทุกคนจะได้เห็นคลิปที่แกกับรตาเป็นชู้กัน
นี่มันลายมือคุณปรเมศนี่ นี่ฝีมือใครกันแน่เนี่ย
ผมรู้ว่าฝีมือใคร
จะเป็นคนที่ไม่ทำให้เธอเสียใจ
ละครชีวิตภาคสองดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
จะไม่ให้วันนี้เธอต้องผิดหวังน้ำตาที่เคยเสียไปทุกหยดฉันจะชดใช้ ด้วยหัวใจถึงชีวิตที่เหลือฉันมีเท่าไรจะดูแลเธอด้วยชีวิตฉันคนนี้